สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับ เอ้าไถหน้าอยู่ดีๆพอมามาพอผลไม้ป่าครับวันนี้ บักยางครับผมโอ้ยอาจารย์ใบเพิ่นมักหลายครับบาดนี้เอาแล้ว พาผมกินบักยางแล้วบาดนี้ เป็นไงครับพี่น้อง
ไม่มันบ่ถึงนี่ อู้บักหลาย
คุณอ่ะโอ้ยผัด
โอ้โหก็เป็นตะเบาได้
แผนกต้อยก็มีต่างหากเลยนี่พากันกินบักยางครับผม ขึ้นต่อเลยวะอู้ย เอาแล้วครับพี่น้องเอ้ยคุณ บักยางดกครับพี่น้อง เฮ้ยเหลืองเต็มต้นเลยครับพี่น้องเอ้ยผม อาจารย์ใบจอดรถทันทีเลยครับผม
หมากแห้ง
เพิ่มพลังก่อนเพิ่นว่า บักยางธรรมชาติครับผม
โอ้ยนี่นี่นี่ป้ามึงที่มึงนี่
โอ้ยมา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 เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งครับผมเนี่ยอู้ย
มันหวานกรอบหล่อนในบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งครับผม ของแท้เด้ครับนี่บักยางครับบักยาง บักยางบ้าน
โอ้ยงาปีนี้ผมแห้ง
แม่นบ่ โอ้
ไปบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลองซิมมึงก็เดินโอ้ย มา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 พี่น้องมา อืม เอ้ย โอ้ได้การได้การได้การพี่น้องเอ้ยอุ้ยนี่ สุกแน่บ่สุกแน่ก็มีโอ้ยมีหลายครับมีหลาย เอ้ย เติมพลังสี่หาหน่วยไปแล้วครับเพิ่น เอ้ย โอ้อันนี้ก็บักม่วงครับผม ปาด
ม่วงเป็นบักม่วงแซ่บเป็นยังไงของแม่เลยเป็นปลูกได้ไว้ตั้งแต่สมัยพี่บ่าว
อู้ย ตายพี่น้องเอ้ยอู้ย
เดี๋ยวไปชิมมึง
เป็นตาไปกินกับข้าวเขาวะ
บักม่วงแหลดนะมันแซ่บเนี่ย้
อู ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เป็นตาไปกินกับข้าวเนาะ โอ้
ขนาดเป็ดยังต้องมายืดขากินนี่บ่เป็ดมันมากินนี่
อู้ย ห่วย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 
มันเริ่มสุกแล้วนะกำลัง
โอ้บักม่วงมันเริ่มสุกแล้วครับผมบางทีเราเต็มต้นเลยเด้นี่ บักม่วงเลียดว่าใช่ครับพี่น้องหวานดีเด้
มองแรกมองแรก
เอาไว้กินกับข้าวนี่
บางหน่วยเป็นเส้นอยู่นี่
โอ้ ห่วย ตา
คือหัวนี่เจ้าคนใหญ่ไป
ย
คือมองที่หัวแหนี่ลงว่านยังมึงเอาไม้ฟาดถือเขาว่าเสียดายปวดต่อยออกก่อน
โอ้โห
เงา ได้ ได้ยินเสียง
โอ้ เพิ่นเห็นรถไถนาเดินตามไปดอก โอ้ โอ้ บักม่วงแซ่บบักม่วงแซ่บ เอาไว้กินกับข้าวครับผม โอ้ โอ้ มีแต่ของกินแซ่บๆครับผม บ่จักบักยางบ่จักบักม่วงสุกโอ้ยพี่น้องเอ้ย เจอผลไม้แซ่บแล้วครับพี่น้องเอ้ย บักม่วงนี่ไว้กินกับข้าวนี่โอ้ยสุดยอดได้เลย สุดยอดดีๆบักม่วงนี่ เอ้ย โอ้ เอ้ย โอ้ยจังน้อยมาอาทิตย์หน้านี่ได้กินหน่วยสุกเลยแล้วนี่ ถามมาอาทิตย์หน้าได้กินสุกแท้นี่ เบิ่งทีล่ะ เอ้ย เหลืองอุยหุยครับพี่น้อง ไว้กินกับข้าวโอ้เข้าท่าเว้ย มาอาทิตย์หน้าได้กินน้อยสุกแท้แล้วนี่ เอ้ย แต่ว่าปีนี้บักม่วงหลายแห้งเนาะ มีเบิดคุต้นแล้วโลดครับพี่น้อง
เฮ็ดนามาเป็นสาวสี่สามสิบสิบปีเป็นยังไงบ่เคยใส่ยาฆ่าหญ้าเลย
ใส่รถ
ไถแบบนี้ล่ะ
ใส่รถไถหุ่นเอาเลยครับผมตากตากแดดไว้หญ้าตายเรียบ
แต่จ้างคนก็คือกันจ้างคนตะกี้บ่มีรถก็จ้างคนก็ไถหุ่นแบบนี้ล่ะ มันเป็นวิถีชาวบ้าน ภูมิปัญญา
โอ้คันไถคันไถเธอเดียวกับหญ้ากับบ่ตายหย่อนเนาะ
แม่น กันฉีดยาฆ่าหญ้าก็ยังบ่ตาย เพื่อพ้นยาฆ่าหญ้าผ่านมาปีนี้ ขุดแรงๆจังซี่นี่ล่ะหญ้ามัน หากลอยแน่เฮาได้เปลี่ยนหน้าดินได้ขาบ่หอยในดินนำ ขาเสโลกเสลาแน่ได้พลิกดินกบเป่าเฟืองเป่าฟางไป ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ไหวบ่ไหว คือสังเกตเดียว
เอ้ย
โอ้ยเสี่ยวเขาใจเฮ็ดให้ที่โพดจังว่า หาเสี่ยวแบบนี้ยากได้นี่
เออ นะเดี๋ยวเบิดนี่ก็ไปล็อกนั่นก็สบายดอกบาดนี้ ลวงเลยลวงเลยไปล็อกนั่นลวงเลย โอ้ เอ้ย เรียบร้อยครับผม ไปเลยลวงพูดแล้ว
หายเปลี่ยนนี่มันยัง
โอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าไก่เงี้ย คนงามเพราะแต่ง
รอกับบ่รอ
เออไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเพิ่นว่าครับพี่น้อง เขียนเข้าไปเรื่อยๆได้ครับนี่ น้ำต้นไม้ต้นไหลหัวโปกหัวโพ่นที่เขียนเขาจนห้อมจน เกี่ยงจนมือดีๆเด้พ่อใหญ่ใบนี่อาจารย์ใบเฮานี่ วิศวะเนาะเพิ่นออกแบบให้ เอ้ย ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้ ไปบ่สั่งบ่ลากันแล้วอาจารย์ใบเฮาบัดนี้ เสียจัดเลยบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ย อุ้ย <laughs> เอ้ย อุ้ยเต็มเลยว่ะ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง นี่นี่นี่งานี่โอ้ ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย โดนรถแล่นแล้วครับพี่น้อง นี่นี่นี่อยู่งาต่ำๆนี่ นี่งาต่ำๆนี่แตกอื้ออยู่นี่เออ โอ้ยนี่เต็มเลยนี่ เอ้ย โอ้ เอ้ยนี่อยู่นี่เด้ออาจารย์เอ้ยนี่ใกล้ๆนี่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  โอ้ย ตกใจเบิดครับพี่น้อง แต่ล่ามไล่ไอ้เพิ่นผู้ใบ โตนรถแล่นเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้ยห้างบักยาวหนึ่งข้าวพี่ ตาย นี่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  โอ้ย ตอมเต็มหัวเพิ่นหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ตาย <laughs> เออ เออ โอ้ยเว้าหลายก็หิวน้ำครับผม อ้าวไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ